สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำแล้วเจอกันแบบนี้หน้ากล้องวันละ3คู่จัดไปแล้ววันนี้วันศุกร์นะครับเรามีนัดกันไลฟ์สดประมาณ1ทุ่มตรงอย่าลืมชมรมกระแสต่างประเทศ JD33 ครับ3คู่จาก3ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาทุ่มตี 1:30กันก่อนบุนเดสลีกาเยอรมนีครับฮอฟเฟนไฮม์อันดับ10จะเปิดบ้านเจอกับโคโลญอันดับ7ทั้ง2ทีมเนี่ยมี7แต้มจากการชนะ2เสมอ1แพ้2ด้วยกันทั้งคู่นะครับฮอฟเฟนไฮม์เกมล่าสุดบุกเสมอไฟรบวกมา 1-1 ครับอาดัมฮโลเซกกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บตัวหลักก็มีวลาดิเมียร์คูฟาวนะครับแบ็คขวาที่เราคุ้นกันหน่อยตรงกลางก็พวกบาซูมาก้าตูเร่อเล็กซานเดอร์ปลาสนะครับแนวรุกนำโดยอังเดคามาลิกแล้วก็ฟิลิสอาสลานีนะครับเจอกับโคโลญครับเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับสตุตการ์ดมา 1-2 ครับมีทอมคลอสยาคุบคามินสกี้ยันชิมเมลนะครับกองหน้าเป็นเรกนาอาเช่เจอกันล่าสุด2ฤดูกาลก่อนเนี่ยเสมอกัน 1-1 บ้านฮอฟเฟนไฮม์เกมเยือนฮอฟเฟนไฮม์บุกชนะ 3-1 ก่อนเกมเขามองฮอฟเฟนไฮม์เป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเป็นทีมที่คือผลงานในบ้านเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้ครับโคโลญเนี่ยกลับเลื่อนชั้นขึ้นมาอีกรอบแต่ว่าสถานการณ์ดันแย่นะครับแพ้มา2เกมติดกระแสต่างประเทศไหลฮอฟเฟนไฮม์พี่เจนมองว่ามาครับฮอฟเฟนไฮม์จะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย1ประตูครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 01:45 นะครับไปดูเซราอิตาลีครับเวโรนาจะเปิดบ้านเจอกับซาสซูโอโลเวโรนามี3แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โรม่ามา 0-2 นะครับตัวหลักก็สวัสดาเดจิโอวานนี่เอมานูเอลออบานนะครับในขณะที่ซาสซูโอโลมี6แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่มา 3-1 นะครับตัวหลักก็อิสมาเอลโกเน่คุมตรงกลางกับเนมันยามาติชอดีตนักเตะแมนยูนะครับแนวรุกก็นำโดยโดมินิเก้เบราดีอันเดรียปีนามอนติเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป2ฤดูกาลก่อนครับบ้านใครบ้านมันเวโรนาชนะ 1-0 ซาซูโรก็ชนะ 3-1 ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับซาซูโรน้องใหม่เนี่ยแม่ดูแล้วโอเคนะครับพี่เจนมองว่าตัวผู้เล่นดูขี่เวโรนาแม้ว่ามาเยือนแต่ไม่เสียเปรียบกระแสต่างประเทศไหลซาซูโรครับมองว่าซาซูโรปิดประตูแพ้ครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยปิดท้ายที่เวลา 01:45 คู่หนึ่งในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับปารีส FC จะเปิดบ้านเจอกับลอรียอง เป็น2ทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นมาพร้อมกันและมี7แต้มเท่ากันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าปารีส FC ประตูได้เสียดีกว่าครับเกมล่าสุดปารีสเนี่ยบุกไปเสมอนีสมา 1-1 นะครับแนวรุกนำโดยโมเสสซีมอนอีลานเคปบาวกองหน้าเป็นวิลเลมเกรบเบลนะครับเจอกับลอรียองเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะทีมแกร่งอย่างโมนาโกมา 3-1 เลยนะครับมีอาตูอาวอมคุมตรงกลางแนวรุกก็โตซินเล่นกับโมฮัมเหม็ดบัมบ้าครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วในลีกเดอร์สก็บ้านใครบ้านมันนะครับปารีสชนะ 3-2 ลอริยองก็ชนะ 2-0 ตามหน้าเสือเขามองปารีส FC เป็นต่อแม่แต่พี่เจตเห็นฟอร์มลอริยองเนี่ยไม่ธรรมดานะครับในวันที่ชนะโมนาโกครับเกมนี้มีโอกาสออกเสมอกระแสไหลลอริยองด้วยนะครับซื้อ2มุมวัดใจลอริยองจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ซาซูโรและรอริยองนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดคืนนี้ครับสวัสดีครับ